ขยี้ตาอย่างแรงค่ะ ครูอ้อยเข็มทิศชีวิตโผล่เป็นไฮโซโมนาโกแล้วค่ะ ลั่นคบเพื่อนรวย คนจนทำชีวิตตกต่ำค่ะ ทำเอาคนที่ได้ติดตามเพจดังตามติดชีวิตแม่บ้านแขกต่างว้าวซ่าไปตามๆกันค่ะ หลังเพจได้นำภาพครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุง หรือครูอ้อยเข็มทิศชีวิต ซึ่งหายหน้าหายตาไปจากสื่อไทยนานมากค่ะ วันนี้ถึงได้รู้ว่าครูอ้อยเนี่ยย้ายไปอยู่เป็นไฮโซอยู่โมนาโกแล้ว รวมทั้งได้เผยบทสัมภาษณ์ที่ครูอ้อยตอบพิธีกรต่างชาติ ที่ได้ถามครูอ้อยค่ะว่ามาจากประเทศอะไร ครูอ้อยตอบว่าพ่อแม่ฉันมาจากประเทศไทย แต่ฉันอาศัยอยู่โมนาโก เริ่มเป็นเศรษฐีในตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด พร้อมบอกว่าเป็นมหาเศรษฐีเพราะมีธุรกิจมากกว่า สิบ ธุรกิจรอบโลก โดยทางเพจค่ะระบุว่าคุณคะ เปิดไปเจอตอตอช่อง The School of Hard Rock ที่เขาจะไปสัมภาษณ์นักธุรกิจคนดังต่างๆทั่วโลก เพื่อถามเคล็ดลับหรือข้อคิดดีๆค่ะ ที่ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต คลิปนี้เจอคนไทยค่ะ เป็นคนดังที่หลายคนน่าจะรู้จักครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุง หรือรู้จักกันในชื่อของครูอ้อยเข็มทิศชีวิตนะคะ สัมภาษณ์สั้นๆแต่ว้าวซ่ามาก ข้อแรกค่ะคือไม่รู้เลยว่าคุณฐิตินาถไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้ว เพราะหลังๆหายไปจากหน้าสื่อ และตอนนี้คุณเขาตอนนี้ไปเป็นไฮโซอยู่โมนาโกแล้วค่ะคุณ ตอนแรกจำไม่ได้เลยสวยขึ้นมาก โดยครูอ้อยตอบคำถามพิธีกรค่ะที่ถามว่าคุณเนี่ยมาจากประเทศอะไรว่าพ่อแม่ฉันมาจากประเทศไทย แต่ฉันอาศัยอยู่ที่โมนาโก และอธิบายว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะพอคุณออกจากประเทศบ้านเกิดเมืองนอนมา มันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเดิมแล้ว แต่มันทำให้คุณเห็นอะไรชัดเจนขึ้น ครูอ้อยให้สัมภาษณ์ว่า ฉันเริ่มเป็นเศรษฐีตั้งแต่อายุ ยี่สิบแปด ปี และบอกขำๆว่าจะไม่ถามเลยหรอว่าเป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่เมื่อไหร่ และบอกว่าจะเป็นมหาเศรษฐีได้ จะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ และตัวเองมีธุรกิจมากกว่า สิบ ธุรกิจรอบโลก ต้องร้องโอ้โหกันเลยค่ะ เมื่อถามถึงรายได้คุณฐิตินาถตอบว่า สมัยเด็ก หก เดือนทำงานได้ แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท และคุณเขาบอกว่าทำธุรกิจ ไอ พี Licensing หรือเรื่องการวางแผนการลงทุน เธอบอกว่าตัวเองเริ่มมาจากติดลบ สาม ล้านดอลลาร์ ตอนที่สมาชิกครอบครัวจากไป ซึ่งตรงกับประวัติของคุณฐิตินาถค่ะ ที่ว่าสามีของเธอเสียชีวิตไป โดยที่ทิ้งหนี้ หนึ่งร้อย ล้านบาทให้เธอเอาไว้ พอพิธีกรถามว่าคุณจะออกจากวังวนของความจนได้อย่างไร คุณฐิตินาถกล่าวว่าจงเป็นเพื่อนกับคนรวยอย่างน้อยคนหนึ่ง เพราะเพื่อนที่รวยจะสอนว่าคุณจะทำยังไงถึงจะรวยค่ะ พวกเขาจะให้เงินคุณเพื่อทำธุรกิจ คนจนจะทำได้แค่ทำให้คุณตกต่ำลงนะคะ เมื่อถูกถามว่าคุณเรียนมหาวิทยาลัยไหม คุณฐิตินาถกล่าวว่าตัวเองจบปริญญาโทสองใบ ก่อนอายุ ยี่สิบ ปีซะอีก ซึ่งก็ตรงกับประวัติที่ถูกแพร่หลายกันตามสื่อไทยค่ะ ที่คุณฐิตินาถไปเรียนประเทศอังกฤษตั้งแต่ยังเด็ก เธอเป็นลูกของเศรษฐีใหญ่ในจังหวัดสงขลา และจบปริญญาโททั้งบริหารธุรกิจ และเศรษฐศาสตร์ที่ University of London ก่อนอายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งเธอได้ให้ข้อคิดกับคนรุ่นหลังเอาไว้ว่า จำไว้ว่าไม่ต้องพยายามทำให้ทุกคนชอบคุณ เพราะเมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้ว ก็จะมีคนตั้งป้อมเกลียดคุณอยู่ดีค่ะ คนเดียวที่คุณต้องทำดีกับเขานั่นคือพระเจ้า เพราะคุณไม่มีวันทำให้มนุษย์รักชอบคุณได้หรอกค่ะ บางทีเขายังไม่ได้ชอบตัวเองเลยด้วยซ้ำ อันนี้จริง ฟังแล้วพวกเพื่อนที่บ่นว่าเปราะบางปลายเดือนมั่ง ชวนกินข้าวนอกบ้านที่เป็นร้านริมทางเพราะกินเยอะ กินมูมามกลัวแพงมั่ง ฉันต้องบล็อกไลน์แล้วค่ะ ฟังแล้วอาจฉุดรั้งไม่ให้ฉันรวยได้ เผื่อใครอยากฟังเคล็ดลับที่ทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ ซึ่งเรียกว่าทำเอาทัวร์ลงสนั่นเลยนะคะ บางคนถึงกับบอกว่ากลับไทยไม่ได้หรือเปล่าคะ